สวัสดีครับผม เมื่อกี้ก็ได้ถ่ายคลิปไปแล้ว มีคลิปตอกก็ลง ในโน้ตตัวนี้ก็ตัว อันนี้เขาน่าจะไหม้เจ้าของก็บอกมันกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็น อันนี้ก็หมุนช้า ไอ้ตัวนี้ พอมันหลุด โอเค สวัสดีครับผม เมื่อกี้ก็ได้ถ่ายคลิปไปแล้ว มีคลิปตอกก็ลง ในโน้ตตัวนี้ก็ตัว อันนี้เขาน่าจะไหม้เจ้าของก็บอกมันกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็น อันนี้ก็หมุนช้า ไอ้ตัวนี้ พอมันหลุด โอเค สวัสดีครับพี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
อืมเมื่อกี้เอาพัดลมมาซ่อมเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอบถามก่อนว่าเอามาซ่อมที่ไหนที่ตลาดลาวเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรใครมีพัดลมเก่าๆก็อย่าทิ้ง
ก็อย่าทิ้ง
ซ่อมได้เนาะ
ได้
โอ้นี่คนนี้ก็เป็นคนขับรถขยะ
เออนี่คือใช่ครับผม
แกก็เก็บมาแล้วเอามาให้ช่างซ่อม
ใช่
ซ่อมได้ที่ได้ของเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ซ่อมก็ไม่แพงราคาเป็นกันเองเนาะโอ
ก็ไม่แพงราคาเป็นกันเอ้ง
พี่นี่ขับรถขยะเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้นี่ถังขยะนี่เหรอนี่เหรอ
ครับครับนี่ครับ
โอ้นี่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 ถังขยะ เฮ้ยถังอยู่ไหนวะไม่เห็นถังเลย
นี่นะครับ
โอ้อยู่นู่นเหรอโอ้นู่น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 ถังขยะ เดี๋ยวใส่ตอนบ่ายต้องบ่ายมาทุกวัน
ครับผม
เออเราเมียนี่ไม่กินเลยใช่ไหม
ไม่กินครับ
เมียก็ไม่มี
ไม่มีครับ
วัดโถเอ้ย
เป็นโสดเป็นโสด
โอ้โสดโสดโสดโอเคสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะซ่อมพัดลม เอาพี่เอาพัดลมมาซ่อมใช่ไหม
ครับผม
มันเสียบ่
เสียครับ
โอ้เสียทั้งสองตัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้อันนี้มันไม่หมุนบ่
ไม่หมุน
อ๋อ
น่าจะเป็นกับมอเตอร์
อ๋อน่าจะเป็นกับมอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์มัน
อ๋อ เหรอ อ๋อต้องเอามาซ่อมที่ช่าง
อ่าช่างนง
นี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อตามนี้นะ
ครับผม
ถ้าเขาจะเอามาซ่อมก็ตามป้ายนี้
ใช่ครับ
ที่ไหนที่ไหน
ที่ตลาดลาวที่ตลาดฝั่งโขง
โอ้ มา เดี๋ยวเราจะมาดู พัดลมด้วยกัน ตัวนี้เจ้าของก็บอกว่า เป็นอะไร มันหมุนช้า หมุนช้าก็ไม่ยากเพื่อน หมุนช้าเดี๋ยวเราจะมาดู ว่าหมุนช้าจริงหรือเปล่า ก่อนที่ เราจะ เช็ค ช้าหรือเร็วเราก็ต้องมาเช็คไฟก่อนว่า <coughs> ไฟเข้าไหม ที่เช็คไฟก็มีระบบเช็คไฟตัว ตัวนี้จะเป็นตัวสองร้อยยี่สิบตัวนี้ ตัวร้อยสิบ โวลต์มันอ่ะ เราจะเสียบเข้าไปสองร้อยสิบ เรามาเช็คระบบไฟเช็คดูว่า ตัวนี้ ถ้าไฟผ่านมันก็จะมันก็จะติดนี้ เพื่อน เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดู ว่าไฟพัดลมตัวนี้มัน ใช้ได้ไหม ว่าเข็มมันจะเดินหรือเปล่า นะ น่าจะหมุนช้าเหมือนที่เขาว่า ไฟเข้าอยู่ ฟิวไม่น่าขาด เดี๋ยวต้องลองดู เนี่ยหมุนช้าเพื่อน มันจะเอื่อยเอื่อย แล้วเราจะ มาเปลี่ยนคาปาดู ถ้า <coughs> คาปาตัวนี้มัน เราเปลี่ยนแบบ หนึ่งจุด แปดหรือ หนึ่งจุดห้า เราดูตัวเดิมมัน ตัวเดิมน่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะ โอ้โห เราทำเองจนดูดิ แตกหมด แกะตัวนี้ออกมา <coughs> แต่เวลา เราออกมาแล้วเราจะต้องเก็บไว้ให้ดีนะ คือเวลาเรามาประกอบเดี๋ยวเราจะ ไม่ต้องวิ่งหา ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า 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 ไมโคร เราก็มาทำการเปลี่ยนเลย <coughs> แต่คาปาเราก็เตรียมไว้หมดแล้วว่า เราจะต้องเปลี่ยน เราเชื่อมไว้หมดแล้ว สกรูไรหรือไขควงนี่นะไขควงต้องใช้แบบของดีๆนะ เวลาใช้แล้วมันจะทน ตัวนี้ตัวเป็นร้อย เวลาหมุนมัน น็อตมันจะไม่เสียหัวน็อตมันอะ แต่ถ้ามันเสียตัวนี้จริงๆก็ง่าย นะ มันไม่มีอะไรมากมายหรอกที่อุปกรณ์ซ่อมมันนิดเดียว แต่เราจะ เอาใจใส่กับมันหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ใจใส่ ครีมต้องใช้ครีมแบบนี้ มี ด้าม และเวลาซ่อมก็อย่าลืมใส่รองเท้าทุกครั้ง นี่ถ้าตัวนี้เสียก็ซ่อม เราเปลี่ยนให้นะเจ็ดสิบบาท มันจะเชื่อมไว้ตัวนี้หมดเลย นะ เดี๋ยวเราลองเช็คเลย